สีส้มก็จะได้ feel แบบแสงอาทิตย์สาดพาดไปด้านหลังแบบนี้ หน้าต่างจริงๆ ผมเพิ่งได้ไฟของ SmallRig มาเพื่อยกระดับคุณภาพจำลองแสงกลางวัน จริงๆเนี่ยผมจะจัดของอีกยี่ห้อหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าไปเจอของ SmallRig ก่อน คือมีเยอะมากคล้ายๆหน้าต่างจีนเป็นขีดเดียวเป็นวงกลมสามเหลี่ยม เฮ้ยผม record หัวใจตัวอักษรจีนสี่เหลี่ยม ฟ้า ขาว แดง เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนแบบหน้าต่าง อันนี้เป็นขาวแดงส้มสวยจัง ก็จะได้ feel แบบแสงอาทิตย์สาดก็จากที่ผมนับเขาให้มาทั้งหมด ยี่สิบฟิลเตอร์ ที่เราได้มาครั้งแรกจะเป็นแท่งแบบนี้สกรูเนี่ยด้านท้ายตรงนี้ตรงนี้หนึ่งด้านตรงข้ามอีกหนึ่งมันก็จะมีไฟสีเขียวติดเราก็หมุนก็จะมีไฟมา ดู โอ้ สวมไอ้เจ้าตัวนี้ ตรงนี้เนี่ยมันสามารถหมุนได้หมดเลยนะ ตรงขอบตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะกว้างมากดึงมันปุ๊บเห็นไหมมันก็จะแคบลงลายตารางหมากรุกปุ๊บไอ้ ไงจะต้องเอาไปวางไว้ที่ขาตั้งด้านข้างนะครับ พยายามอย่าส่องให้เข้าตานะ พาดไปด้านหลังแบบนี้ มันจะได้รู้สึกเหมือนหน้าต่างจริงๆอ่ะ จะเปลี่ยนแสงเปลี่ยนสีก็ได้นะครับ เพื่อให้มันสวยมากขึ้น ซึ่งอย่างที่เห็นนะฟิลเตอร์อย่างเยอะเลยนี่มีรูปสายฟ้าด้วย